สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกับ JdaySpring นะ วันนี้จะพามาพบกับ 2 นักล่าอสูรนะ ก็คือ Zenitsu แล้วก็ Inosuke จ้ะ จากเรื่อง kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง มาเริ่มที่ Zenitsu ก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นงานจาก nendoroid นะ ก็คือจะเป็นตุ๊กตาที่เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปร่างลักษณะได้ตามที่เขาให้มาเลยนะ ที่กล่องเขียนเลขลำดับการผลิตเป็น 1334 นะ แล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะต่างๆที่เขาเนี่ยให้มาเป็นตัวอย่างว่าประกอบแล้วจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ นี่น่ารักมากเลย เห็นไหม แล้วก็ที่เห็นในคลิปตอนนี้นะ ก็เป็นตัวอย่างแรกที่ลองประกอบให้ดูนะ ก็คือน่ารักมาก ถอดทุกอย่างออกมาได้เลย แขนขานะ แล้วก็ผมเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบการลงสีของ Zenitsu นะ ก็คือสีชุดเนี่ยจะมีการไล่ระดับสีได้สวยงามมากเลย มาดู part หรือส่วนประกอบต่างๆที่เขาให้มาในกล่องนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ประกอบไว้ให้ดูนะ น่ารักมาก part ส่วนแรกนะก็จะเป็นตอนที่ปล่อยปราณอัสนีนะ ก็คือเป็นเหมือนสายฟ้านั่นเอง เหมือนในการ์ตูนเลย เท่มาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของปราณอัสนีที่ปล่อยออกมาเหมือนกันนะ นี่เหมือนในการ์ตูนเลย ทำออกมาได้ละเอียดดีมากเลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นท่านั่งตอนที่ เพ่งจิตลมปราณอะเหมือนในการ์ตูนมากเลย อันนี้จะเป็น แขน part ในส่วนของแขนข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแขนเหมือนกัน ทำออกมาได้ละเอียดแล้วก็สีสวยมากๆเลยอะ part ในส่วนของมือน้อยๆเขาก็ให้มาเปลี่ยนด้วยนะ น่ารักมาก อันนี้เลยนกสื่อสาร นกเป็นนกสื่อสารเฉพาะตัวของ Zenitsu เลยนะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ของจริงน่ารักสุดๆเลยอะ อันนี้จะเป็นดาบเฉพาะของ Zenitsu นะ ก็จะให้มาทั้งดาบที่ถอดออกจากปลอกแล้วก็ยังอยู่ในปลอกอยู่นะ ทำลายออกมาได้ละเอียดมากๆเลย สวยมาก ส่วนอันนี้จะเป็น part ส่วนของใบหน้านะ จะเป็นตอนที่เพ่งจิตลมปราณเพื่อจะปล่อยปราณอัสนีออกมา ทำออกมาได้ดีมากๆเลย สวยมากเลย หน้าสื่ออารมณ์ตอนที่ปล่อยพลังออกมาของ Zenitsu เลย ส่วนอันนี้จะเป็นหน้าตอนที่กลัวนะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Zenitsu ตอนที่เจอ อสูรเนี่ยก็จะกลัวก่อนนะ แล้วค่อยแบบหลับแล้วก็ปล่อยพลังปราณอัสนีออกมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตอนที่ Zenitsu เนี่ยเจอกับเนซึโกะนะ ก็จะแบบ น่ารักมีความเขินนิดๆ น่ารักมากหน้านี้ อันนี้ลองเปลี่ยนแอคนี้ให้ดูนะ แล้วก็ใส่นกสื่อสารเข้าไปด้วย น่ารักมาก บอกเลยว่าส่วนประกอบที่เขาให้มาของ Zenitsu เนี่ย มีความน่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยอะ ชอบมาก อันนี้ก็เป็นอีกแอคหนึ่งนะ ตอนที่แบบเจออสูรก็จะแบบกลัวไปก่อนนี้ แต่พอตอนเพ่งจิตลมปราณนะก็คือเท่มาก เท่ไม่ไหว และนี่เลยเป็นแอคตอนปล่อยปราณอัสนีนะ เท่มาก ปราณอัสนีเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน7กระบวนท่าด้วยกันนะ แต่ละชื่อก็คือแบบ เท่ และก็มาต่อกันที่ Inosuke นะ ที่กล่องก็จะเขียนลำดับการผลิตว่า 1361 นะ นี่แล้วก็จะมีแอคท่าทางต่างๆไว้ที่กล่อง ไว้เพื่อเป็นไกด์ให้เราดูตอนประกอบด้วยนะ จริงๆในกล่องเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยว่าเราต้องประกอบอะไรยังไง ตามชิ้นส่วนที่เขาให้มาเลย นี่รวมรูปเพื่อนซี3คนนี้เลย มาดู part หรือส่วนประกอบของ Inosuke บ้างนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ประกอบไว้ให้ดูนะ ก็คือน่ารักมาก ใส่หัวหมูป่าด้วย อันนี้ก็จะเป็น ปราณนะ เป็นเหมือนพลังปราณที่ Inosuke ปล่อยออกมาตอนที่ฟันดาบอ่ะ สวยมาก งานละเอียด ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น part ในส่วนของขานะ ก็คือตอนที่งอเข่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วก็ทำละเอียดมากเลย ส่วนอันนี้เป็น part ที่เป็นเรื่องของแขนนะ ก็ให้มาไว้เปลี่ยนตามสไตล์ของ ข้างกล่องที่เขาให้มา เราอยากเปลี่ยนแบบไหนเราก็เปลี่ยนได้เลย อันนี้ก็เป็น part ของมือน้อยๆเขาก็ให้มานะ น่ารักมากเลย มีมือข้างนึงเหมือนถือกุ้งเทมปุระไว้ด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ตอนโกรธในมังงะที่เป็นแบบเนี้ยติดไว้เหมือนตอนโกรธ เพราะว่า Inosuke ค่อนข้างเป็นตัวละครที่หัวร้อนพอสมควรเลยนะ และนี่ก็เป็นดาบของ Inosuke นะ Inosuke เนี่ยจะใช้ดาบ2อันเลย อันนี้จะเป็นดาบที่อยู่ในปลอกนะ ส่วนอันนี้จะเป็นดาบที่ถอดออกจากปลอกแล้ว อันนี้เลยดาบของ Inosuke จะมีลักษณะเป็นซี่ๆแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบหน้าของ Inosuke นะ ตอนที่ถอดหน้ากากที่เป็นหมูป่าออกแล้ว ก็คือน่ารักมาก ทำสีผมไล่สีออกมาได้สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น part หน้าอีก part หนึ่งนะ เป็น part ที่กำลังกินอยู่นะ น่ารักตามสไตล์ Inosuke เลย อันนี้จะเป็น act ที่ประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ก็คือจะเป็นแขนที่ถือดาบไขว้ไว้อยู่ นี่มาดูกันชัดๆนะ น่ารักมาก ก็คือส่วนของหน้ากากเนี่ยทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยอะตาสีฟ้านะ แล้วก็แบบ รายละเอียดต่างๆ เขาเก็บได้ดีมากค่ะ นี่เลย ส่วนอันนี้จะเป็นแอคตอนที่ปล่อยปราณสัตว์ป่านะ ก็คือทำออกมาได้สวยมากเลย ปราณสัตว์ป่าเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 11 กระบวนท่าหรือ 11 เขี้ยวด้วยกันนะ ส่วนอันนี้จะเป็นแอคตอนที่ถอดหน้ากากออกนะ ก็คือน่ารักมาก ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับปราณอัสนีแล้วก็ปราณสัตว์ป่านะ 2 ตัวเนี้ยก็คือต้องมีเก็บไว้เลย ก็คือน่ารักมากๆจริงๆ มาถึงช่วงท้ายคลิปก็ถ่ายรูปกันหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูกัน ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า